นิตยา PACTV สมาคมสื่อวิทยุโทรทัศน์พังงาอันดามันค่ะ เตรียมความพร้อมเพราะว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์และนะคะก็จะมีใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวพังงาก็เลยต้องมีโปรแกรมยังไงบ้างนะคะวันนี้ที่พามาก่อนคืออย่างนี้ค่ะ นี่ให้ดูให้ดูก่อน เห็นยังคะว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัด แต่แต่ เมื่อกี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันซื้อหอยอันนี้เขาเรียกหอยจุ๊บแจงนะ หอยจุ๊บแจงนะคะพาคุณผู้ชมมาซื้อหอยนี่อยู่ที่สามช่องเหนือนี่นะคะ ในเนี่ยที่บอกว่าเขาจะมีเหมือนกับว่าเอาเรือเข้าไปนะ เออป่าโกงกลาง
อ๋อเป็นอุโมงค์ป่าโกงกางเห็น่
ใช
พี่บางเราก็แนะนำแล้วแหละ
ใช่ไหมอ่า
นะแต่วัตถุประสงค์ของเราก็คือมาหาอะไรกิน
มากินแกงหอย
มาดูมากินหอยหอย
มากินแกงหอย
อ่า
นะคะอันนี้ก็คือขอขอแบ่งมานะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเนี่ยมันมันสดสดจากตรงนี้เลยเขาหามานะคะเป็นชาวบ้านเขาหามาแล้วก็
มันเป็นหอยในพื้นถิ่นที่นี่เยอะหรือไงฮะคุณนิดครับ
สด ก็ในในโซนอันดามันนี่มันจะเยอะนะหอยจุ๊บแจงเนี่ยแต่ว่าวิธีการทำเนี่ยนี่ก็เลยนัดกับทางร้านไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูเลยเผื่อบางคนอยากจะทำทานที่บ้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าบางคนที่ไม่มั่นใจนะคะหรือว่าไม่อยากทำยังไงก็ มาที่นี่เลยสามช่องซีฟู้ดนะเดี๋ยวจะพาไปดู ใช้ได้อยู่ <laughs> มีกลิ่น
เชฟเดี๋ยวมาคุยกัน
เชฟออย เชฟออยอร่อยทุกอย่างสวัสดีค่ะน้องออย
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือ นี่ก็ bye bye บางก่อน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่บางครับนะ
<laughs> สวัสดีปีใหม่โอเค
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่อ่า
<laughs> เมื่อกี้ไป แอบมาลักหอยไป
อ่า
อ่า นี่หอยนี่หอยนี่เขาหาตอนไหนอะ
หาตอนน้ำขึ้น
หาตอนน้ำขึ้นเหรอ
ใช่ ก็ขึ้นประมาณสัก
ขออนุญาตนะขออนุญาตใส่นี่ไง อ่า
แนะนำตัวนิดนึง
ขึ้นประมาณสักสิบ สวัสดีค่ะน้องออยนะคะเจ้าของร้านเรือนแพสามช่องซีฟู้ดค่ะ
ค่ะเชฟออยอร่อยทุกอย่าง
ค่ะ
อร่อยออย confirm คนนี้ใช่ไหมช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกรายการกันเลยนะแต่ว่าจริงๆก็คืออยู่ประจำที่ร้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปที่เรื่องของเมนูอยากจะเอ่อถามเรื่องร้านหน่อยจะได้ไหมว่าที่ร้านเปิดมานานหรือยังครับ
เดี๋ยวนะ
ที่ร้านเปิดมานานแล้วค่ะ เปิดมา
กี่ปีได้อะนานนี้
ยี่สิบยี่สิบปี
ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตอนนั้นน้องออยยัง ละอ่อนอยู่เลยเล็กๆอยู่เล็กๆจริงนะตอนนั้น
ตัวเล็กๆใช่ ใช่เล็กจริงตอนนี้ไม่เล็กแล้ว
<laughs> ไม่เล็กค่ะแล้วก็เป็นเป็นร้านที่ต้องบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลย
พังงา
พังงาเลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะมาพังงาต้องมากินร้านสามช่องอะค่ะ
ค่ะทำไมถึงเป็นสามช่อง
ก็เนี่ยค่ะ เมื่อกี้พี่นิดได้ไปขี่เรือเที่ยวมาหรือยัง
ไหนคะ เนี่ยเขาพาโอ้โหพาวนอ่าว
อ่าใช่มันจะมีอ่าวพังงา
ค่ะ
ทางออกไปเนี่ยจะเป็นสามทาง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อทางแรกก็จะเป็นทางหมู่บ้านสามช่องใต้ซึ่งมองเห็นไปไกลๆอะค่ะมันจะเป็นหมู่บ้านอยู่
ค่ะ ใช่
ก็คือจะมีทางแรกแล้วก็มีทางที่สองแล้วก็มีทางที่สาม
เออ ค่ะอ๋อนั่นสามทางเลยนี่คือสามช่อง
ใช่ค่ะ ใช่
มามามาจบกันที่ของเราตรงนี้อยากจะฝากถึงโดยเฉพาะคนภูเก็ตมากๆเลยน้องออยเพราะว่าปกติเนี่ยคนภูเก็ตจะมาบ้านเราค่อนข้างเยอะใช่ไหมเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะลูกค้าภูเก็ตจะเยอะมาก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีอะไรเป็นพิเศษแบบว้าวๆให้เขาไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เหรอคะเดี๋ยว
เออ
ถ้าถ้าใครที่ดูไลฟ์สดอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะแบบว่า ให้ให้ดูไลฟ์สดนี่คือลดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ชัดๆเลยพรุ่งนี้
ชัดๆเลยลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพรุ่งนี้
ซึ่งจริงๆพี่เห็นป้ายด้วยว่าจริงๆเขาใช้
สิทธิ์คนละครึ่งค่ะที่ร้านจะมีสิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันคือรับหมดค่ะ
คนละครึ่ง โอ้รับหมดเลยโอ้ของรัฐบาลนี่ทุกอย่างเลยเนาะค่ะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้น้องออยเมื่อกี้จิกหอยไปเนี่ยเอามาคืนแล้วนะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แกงแกงจี้หอยจุ๊บแจงคือแกง signature ที่ร้านเลย
ค่ะ
อ่ะอ่ะแกะสูตรเด็ดของสามช่องซีฟู้ดเลยนะเนี่ย
โอเคเริ่มต้นอ่านี่ตอนนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เริ่มก็ใช่ค่ะต้องต้องต่อยหอยก่อนค่ะพี่นิด
เราล้างเรียบร้อยแล้ว ฮะ
ต่อยหอยพี่นิดลองต่อยหอย
เอาต้องทำให้ดูก่อนสิแล้วพี่นิดต่อยหอยพี่จะต่อยได้ไหมนี่
<laughs>
ทำไมต้องต่อยหอย
เออทำไมต้องต่อย
ต้องต่อยหอยก่อนนะคะพี่เบ้ถ้าไม่ต่อยหอยเราก็จุกไม่ได้นะ คือ
ทำไมอ่ะ
หอยจุ๊บแจงมันจะเป็นเนี่ยต้องต้องใช่ค่ะ
อ๋อนี่มันตันเหรอตรงนี้มันแน่นๆเนาะ
ต้องต่อยท้ายมันก่อนนะคะ
อ๋
อืม
อ
ค่ะ ต้องต้องต่อยให้อยู่ประมาณเนี้ย
เพื่อมัน
ซึ่งมันจะพอดี
มันจะมีอากาศเข้าไปได้เวลาเราจุ๊บเราจุ๊บด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เวลาเวลาเราจุ๊บหอยอ่ะมันจะ จุ๊บแบบพอดี แต่ถ้าว่าเราต่อยสั้นไปอ่ะ มันก็จะจุ๊บไม่ออก
มีมีตัวอย่างที่ต่อยแล้วมีไหม
ตัวอย่างที่ต่อยเนี่ยค่ะ
อ่าให้ดูหน่อย
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อนี่มาวัดเอาเอาเอามาเทียบกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นอ่า
อ่ะ
มาเทียบกัน
อ่า
ค่ะ เราต้องต่อยประมาณนี้แต่ถ้าเราต่อยสั้นวันเนี้ย
อ๋อ
เราก็จะจุ๊บไม่ออก
อ่านี่
อ่า
ค่ะ
เทคนิคเทคนิค
แสดงว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อยต่อยหอยให้ดูหน่อย
ใช่แต่
อ่ะ แต่ยังไง
ซึ่งวิธีต่อยหอยอ่ะ มันมีหลายวิธี
ค่ะ
อ่า
ค่ะ เพราะว่าบางครัวเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีครบเหมือนที่ร้านอาหารหรือเปล่าใช่อุปกรณ์ค่ะ
อุปกรณ์หมายถึงใช่ไหมเครื่องมืออ่า
ก็จะมีมีด มีดเล่มใหญ่เล่มเล็ก
ค่ะ
แต่บาง บางบ้านก็คือเขา เขาไม่ได้ใช้มีดเล่มใหญ่เนาะ
ค่ะ
เขาจะใช้
บ้านพี่ไง
บ้านพี่
<laughs> บ้านพี่พี่ไม่ได้ทำร้านอาหารพี่ก็แค่เออมีมีดเล่มเล็กอ่ะทำไง
อ่าเอายกยกตัวอย่างบ้านพี่เลยอะ
อ่าโอเค
เรา เราต้องมี
อันนี้มี
คือ ทุกบ้านคือต้องมีถูกไหม
มีค่ะ
ค่ะ เราก็จะต่อย ต่อยแบบเนี้ย ต่อย โอ๊ย นี่ประมาณเนี้ย แต่มันก็จะเละนิดนึง
อ่า
นี่เธอใช้น้ำหนักมือเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเอาใหม่
ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
ห้อยตายเลยนะโอ้ยนี่แบบนี้ต่อยแบบนี้ตายเลยค่ะขาทีเลย
อ่ะอ่ะ ต่อย ต่อยใหม่ เอาแบบ
อา
สองที อ่ะ
อ่าอันนี้ทำแบบที่บ้านกินเองอะนะ
อ่า
ใช่ กินเองค่ะ
จริงๆร้านเนี่ยเขาทำอ่าดีกว่านี้อยู่แล้วแหละไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ อ่ะ พี่นิดลอง ลองดู
ทำไมไหมนิ้ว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 นี่ยังอยู่นะตอนนี้ครบ
เดี๋ยวดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าพวกต่อยหอย
เอา
<laughs> ต้องอย่างนี้ไหม
เอานิ้วไว้นะพี่
นิ้วเอาไว้ใช่ไหมเอาอันนี้ออกไปเฉยๆนะ
ใช่
โอ้โหเจ็บอ่ะโอ้ยไม่ได้อ่ะ
ทำก่อนดี
เ
โอ้
อ่า
นี่ย
สวยด้วย
เห็นไหม
เอ
นี่
อเห็นไหม
นี่นี่นี่โอเค
ไหนไหนยกหน่อยยกหน่อยยกขึ้นมาเลย
สวยสวยอันนี้สวย อันนี้อันนี้
นี
ยกมาเลยอ่
ได้อ่า
่อันนี้ได้ใช่ไหม
า
อันนี้ได้ อันนี้ได้
โอเค
นี่สมัครงานที่นี่ได้เลย
เออขาดคนป่ะขาดคนป่ะตอนนี้โควิดด้วยงานว่างอยู่นะ
อันนี้อันนี้ได้
อ่า
อ่าเอาเริ่มทำยังไง
สูตรเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยว ขั้นตอนเราต้องล้างมือก่อนนะ
ล้างด้วยค่ะ
ค่ะ
เม่นห้อยเหรอโอ้ย
อ่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องใส่กะทิก่อนค่ะพี่นิด อันนี้จะเป็นหาง
หางกะทิสด
ใช่ค่ะ จะเป็นหางกะทิสด
อืมนี่เราทำคือหนึ่งถ้วยเหรอหรือยังไงคะปริมาณตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ คือหนึ่ง หนึ่งถ้วยสำหรับที่บ้านกินอ่ะสำ
ค่ะอ่า
สำหรับเรากินกันเองอะค่ะ อันนี้ใช้
อย่างนี้เราตวงน้ำกะทิไปแค่ไหนแล้วเมื่อกี้นี้
อ่า ประมาณถ้วยนี้ค่ะ ถ้วย ถ้วย ถ้วยตวงอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อาศัยจ้วงเอาอาศัยก็คือเคยมือกันอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อ
แล้วก็
อันนี้
ไปก็
ใส่
เป็นเครื่องแกงกะทิค่ะ
เป็น
ของที่ ที่ร้าน
อ่า
อ่า
นี่
หมายถึงว่า
ทำไมต้องบอกว่าที่ร้าน
สูตรเด็ด
พี่ซื้อตลาดได้ไหม
สูตรเด็ดของที่ร้านไม่ได้ค่ะ มันไม่มี
อ๋อ
คือ
นี่ไง
อ่าอธิบายนิดนึงอธิบายนิดผสมต่อ
อันนี้สูตรเด็ดของที่ร้าน ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเอาถ้าที่ตลาดก็มีแต่ว่า
เป็นเครื่องแกงกะทิปกติใช่ไหมอ่า
เป็นเครื่องแกงกะทิปกติใช่ค่ะ
คราวนี้
ก็มันอยู่ที่ปริมาณว่าเราจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดแต่ว่า
ที่นี่ ที่นี่เนี่ยสูตรของสามช่องเน้นความเผ็ดหวานมันเค็มอย่างไรกับกับแกงกะทิหอยจุ๊บแจงเนี่ย
ก็เผ็ดปานกลางค่ะเผ็ดมากไม่ได้
อ
เพราะ
เพืราะเวลาจุ๊บไปอ่ะจุ๊บ
ม
สองสามลูกแรกอ่ะจะไม่รู้สึกอะไร
อ่า
แต่พอจุ๊บไปนานๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะรู้สึก
<laughs> น้ำหูน้ำตาไหลน้ำมูก่ไหลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออโอเค
ใช อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเผ็ดปานกลางแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค แล้วเวลาเราจุ๊บเราจะได้จุ๊บนานๆ
เดี๋ยวจุ๊บนาน
ใช่ค่ะ
พอใส่กะทิแล้วก็ตามด้วยพริก
กะปิ
ๆกะปิ
แกง
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ก็เป็นกะปิ
กะปิ ก็มีที่มาที่ไปคือเป็นกะปิสามช่อง
อ่า
เป็นเอ่อเป็นกุ้ง กุ้งกุ้งสดเลยนะกุ้งสดแล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็ให้เขาท
อ่า
อื
ำซึ่งเรา
ม
โดยเฉพาะเลย
ใช่ซึ่งเราซื้อกุ้งตามแถวบ้านเนี่ยค่ะที่เขาลุนกุ้งกันนะพี่
อ่า
ค่ะออยซื้อไปสองร้อยกิโล
อ๋อคือหมายถึงว่าทำกะปิเองเหรอ
ซึ่งไป ใช่ทำกะปิเองค่ะเป็นกะปิของที่ร้านค่ะ
โอ้ โอเคเลยมีหน้า
อันนี้คือกะปิของที่ร้านเหมือนกันอย่างหอมค่ะ
อย่างหอมเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีสารเจือปนไม่มีแป้งไม่มีสีอะไรเลย
อืมไหนคุณนี้คุณนี้ดม
โอ้ยหอมเคย
ใช่
อืม
หอมมาก
อันนี้ก็เท่ากับมีกะทิแล้วพริกแกงแล้วเคยแล้ว
อ่ะ ใช่ค่ะเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
อ่า
แล้วแล้วเราก็
ละลาย
ละลายให้มันเข้ากัน ให้น้ำแกงเดือดให้
ไฟนี่เราต้องใช้ไฟแรงแบบนี้เหรอ
ไม่ค่ะอันนี้อันนี้คือลม
อ๋อ
<laughs> มันมันไม่ได้แรงอันนี้คือลม
เชื่อก็ว่า
แล้ววันนี้จะเดือดไหมเนี่ย
เอ๊ะทำไม
เดือดค่ะเดือดแน่นอน
อ่าก็เห็นลมแรงขนาดนี้ไหมมันจะเดือดหรือเปล่า
ลมแรงมาก
การการการตั้งการตั้ง ตั้งไฟเนี่ยแกงกะทิอ่ะ
ค่ะ
เราต้องคนแบบนี้นะถ้าว่าเราตั้งไปมันจะแตกแตกหัวกะทิจะไม่ค่อยอร่อย
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่
อ๋อ
อ่ะอ่ะเดือดแล้วพี่นิดเดือดแล้วเดือดแล้ว
เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวแล้วยังไงคะ
เดือดแล้วใส่ ใส่เป็นไอ้นี่ค่ะหอยค่ะ
อ่าพอดีเลยเทเลย
ใส่หอย
ต้องคนปะ
ก็ไม่ได้มีกรรมวิธีอะไรมากมายแค่นี้เทลงไปเลย
คนค่ะคน
แล้วไฟอะคะน้องออยไฟนี่ประมาณไหน
แป๊บนึง อ่ะ
อ๋อ
ได้ละ เดี๋ยวแป๊บ เนี่ยหอยบ้าหอยหอยบ้านเราอ่ะจะปากหนาและตัวใหญ่
อืม
เนี่ย ดูง่ายๆเลยค่ะ
หอย
เนี่ย
หอยบ้านเราคือหมายถึงว่าหอยพังงาหรือหอยสามช่องเนี่ยนะ
แถวเนี้ยนะ
ค่ะหอยพังงาเนี่ยจะประมาณนี้
จะลักษณะ
อ๋อนี่มันจะหนาใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อืม
บางที่จะออกแบบ เขียว
เช่นเช่นที่ไหนฮะอย่างเช่น
เออใช่เคยเห็น
ๆจะแถวระนองอะไรแบบเนี้ยค่ะจะออกเขียวๆใช่
ที่ไหนฮะ อ๋อนั่นคือจังหวัดอื่นละ
แล้วแต่น้ำแล้วแต่
ใช่ค่ะ แล้วแต่น้ำค่ะ
อะไรอย่างนี้เขาได้ไหมอืม
อืม
กล้องนี้ก็คือเท่าแต่กลิ่นเท่านั้นนะนะที่ไม่ไป
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ถึงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ
อ๋อ
อ๋อเพิ่มความหอมเข้าไปอีก
ใช่ ค่ะ
อือหือ จริงๆเรากินเมนูหอยจุ๊บแจงนี้เราต้องกินคู่กับอะไรเนาะ เมนูที่เข้ากัน
หอยจุ๊บแจงหอยจุ๊บแจงกินถ้าแบบบ้านๆเราก็คือได้ข้าวสวยก็โอเคแล้วเนาะแต่ถ้าเอาเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนตัวชอบกินกับขนมจีนซึ่งน้ำมันจะแบบเหมือนน้ำแกงขนมจีนอะ
นะ
อ๋
อร่อย
อ๋อเห
อ
มากใช่ใช่เดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้วค่ะ
รอ
แล้วก็คนไปเรื่อยเนาะ
อือหื อหอมมาก
โอ้โหนะ
เรียบร้อย
นี่สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่
อืม
ร้อยค่ะ
รูปร่างอ่ะสวยงามโอเคแล้วทีนี้ต้องจริงจังก็คือ
โอ้โห
เปิบ
อ่า
ใช่
อยากให้ชิมนิดนึงว่า
<laughs> เปิบค่ะ
รสชาติเด็ดอย่างที่ลูกค้าเข้ามาที่นี่แล้วก็ต้องเรียกหาเมนูนี้หรือเปล่าคุณนิด
ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังจุ๊บไม่ได้นะมันร้อน
อ๋อมันยังร้อนอยู่เนาะ
มันร้อนอยู่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าคราวนี้
แล้วด้วยเนี่ย คือจะจุ๊บหอย จุ๊บได้ยังอ่ะ
น่าจะได้แล้วแหละ
น่าจะได้แล้วนะ
อ่ะ
นี่นะ ร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนร้อน
นี่
ระวังนะคะ
เราก็ต้องจุ๊บที่เป็นปากมันนะ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการจุ๊บเลยนะจุ๊บจุ๊บ
อืม
ออกไหม
โอ้โหนี่ออกมาครึ่งตัวเลยทีเดียว
รสชาติเป็นไงบ้างครับรสชาติก่อนนะอ่า
เข้มข้นมากเลยอ่ะ
อืม
มัน
มัน
หอมหวาน
อืม
หวานนะเนื้อหอยหวานมาก
อ่ะจุ๊บอีกตัวจุ๊บอีกตัวจุ๊บอีกตัว
ไม่อยากออกมาแล้วค่ะตัวเล็ก
ไหนไหนไหนขอดูครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อเห็นเป็นเนื้อออกมาแล้ว
ค่ะต้องขาวซ้วยนะคะแบบนี้นะ
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งพี่เบ้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเหมือนกับเราจุ๊บไม่ออกแบบเนี้ย
อ่า
คืออันนี้คือออยจุ๊บไปแล้วนะ
ครับ
อืม
เราเราดูด
อ่า
ดูดท้ายก่อนดูดแล้วก็มาจุ๊บ
อ๋อ แล้วมาจุ๊บใหม่ อ๋อ
อืมเห็นไหม
เทคนิคเทคนิคการจุ๊บ
จุ๊บหอย
ได้
อืม ถ้ากินแล้วมันต้องกินต่อเนื่องนะมันหยุดไม่ได้แล้วออย
อ่ะโอเค
ใช่
เอาฝากคุณผู้ชมนะคะเรื่องของกดไลค์กดแชร์นะคะ PACTV กับพวกเราแล้วก็เชิญชวนนะคะอย่างที่บอกไป
เชิญชวน ใช่ค่ะเชิญชวนมาเที่ยวพังงาแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวร้านสามช่องซีฟู้ดนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะคะลูกค้าทุกท่านถ้าใครที่ดู ไลฟ์สดของพี่เบ้อยู่
ไลฟ์สด
มาแจ้งทางร้านได้เลยค่ะทางร้านจะลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะเจอกันนะคะเสาร์อาทิตย์นี้โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้นะแล้วก็ทุกๆวันด้วยนะคะเราเปิดทุกวันนะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อช่องทาง
เบอร์โทรติดต่อนะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะแปดเจ็ดห้าหนึ่งเก้าสี่สองค่ะ
ค่ะมีเพจของร้านไหมคะ
มีเพจของร้านนะคะคือร้านเรือนแพสามช่องซีฟู้ดค่ะ
อืมมาถึงแน่นอนถูกแน่นอนนะโอเค
ใช่ถูกแน่นอนค่ะ
คุณนิดฝากไว้นิดนึงฮะใครที่มาเที่ยวที่หลาดลองแลก็
ค่ะ
มาแวะทานข้าวที่นี่ได้เพราะอยู่ใกล้กัน
โอ้ใช่ นี่จริงๆอยู่ใกล้กันแค่ประมาณกิโลเดียวเองใช่นะคะเพราะนั้นอยู่ในพื้นที่ตำบลเดียวกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนละหมู่บ้านเท่านั้นเองก็อยากเชิญชวนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีคนเยอะนะคะ จากภูเก็ตก็มาเที่ยวหลาดลองแลที่บางนุ
ใช่ค่ะ
ก็เชิญมาทานอาหารที่นี่นะคะเรือนแพสามช่องซีฟู้ดค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะคะ ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณเชฟออยด้วยนะคะขอบคุณสามช่องซีฟู้ดด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตักข้าว